ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินชมผลงานการขุดใน 1 วันนะครับ เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่กำลังจะเริ่มขุดนะครับ นี่ครับ เป็น ตรงนี้จะทำเป็นที่คั่นน้ำนะครับ มันต่างระดับนะครับ นี่ก็เป็นคลองนะครับ คลองไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมหลุมขนมครกนะครับ ตอนนี้ก็หลุมขนมครกก็จะมีอยู่ 4 จุดนะครับ แต่ตอนนี้ขุดได้ 3 จุดแล้วนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองสั้นนะครับ เชื่อมต่อขนมครกนะครับ มีน้ำซึมนะครับ มีน้ำซึมนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ ก็มีน้ำออกเหมือนกันนะครับ มีน้ำซึมเหมือนกัน เป็นมีชั้นหน้าดินแล้วก็ชั้นดินลูกรังนะครับ ชั้นดินลูกรังนี่หนามากครับ แล้วก็จะมีชั้นดินเหนียวครับ ดินเหนียว ถึงดินเหนียวเร็วมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลุมขนมครกลูกใหญ่นะครับ จะมีน้ำออกหรือเปล่าครับ หลุมขนมครกลูกใหญ่นี่จะลึกครับ จะขุดได้ลึกครับ ไม่มีน้ำออกนะครับ ก็ต้องรอดูว่าสระใหญ่น้ำจะออกหรือเปล่านะครับ นี่สระใหญ่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสระเล็กอีก2ลูกนะครับ งานตัวนี้ จะ เต็มพื้นที่นะครับ คือต้องทำโคก ให้เต็มพื้นที่นะครับ ในพื้นที่3ไร่1งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ